ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ก็รายการบอลเด็กสตอรี่ครับ ก็จะเป็น อี พี สี่ นะครับ ตอนนี้ก็เป็นรายการที่เรามาพูดคุยเนาะแลกเปลี่ยนกับหลายๆคนนะครับ หลายๆมิติของคนที่ทำฟุตบอลเด็กนะครับ เพื่อให้ได้แลกเปลี่ยนกันว่าในมิติต่างๆที่แตกต่างกันออกไปเนาะ เพื่อจะได้เห็นว่าอ๋อถ้าของเราเป็นแบบนี้แต่เราไม่มีแบบเนี้ยนะเพื่อจะได้เอามาพัฒนาปรับปรุงกันนะครับ อันนี้ก็เป็นเป็นสิ่งที่เราตั้งใจทำเพื่อให้แต่ละทีมเนาะจะได้เข้าใจกันด้วยเนาะว่าว่าทีมไหนมีแนวทางมีวิธีการจัดการแบบไหนยังไงนะครับอ่ะ อี พี นี้ครับเราก็มาอยู่กับท่านนายกวินัย เอี่ยมสกุลเนาะก็ถือว่าเป็นของสโมสรป่าเส้ายูไนเต็ด
ครับ ครับ
ใช่ครับแนะนำตัวนิดนึงครับท่านนายกครับ
ครับ ผมวินัย เอี่ยมสกุลครับ นายกป่าเส้านะครับ เทศบาลป่าเส้า
ครับผมเอาก่อนก่อนอื่นเลยที่มาที่ไปครับสโมสรป่าเส้ายูไนเต็ดมายังไงครับเอาชื่อก่อนก็ได้ครับชื่อ
ตั้งแต่ชื่อเนี่ย เราก็ให้เขาโหวตคนในชุมชน
มีการโหวตด้วยในชุมชน
ครับ ชื่อโลโก้ทุกอย่างโหวตหมด
ครับ
นะครับ ว่าเราจะใช้ ถ้าเราจะมีทีมฟุตบอลในในชุมชนในตำบลเราเนี่ย เราจะเป็นชื่ออะไรดี
อืมแต่ป่าเศร้านี่คือมันเป็นชื่อหลักอยู่แล้วชื่อกลาง
ใช่ครับ ชื่อ
อ่าคราวนี้คือหมายถึงว่ายูไนเต็ด เอฟ ซีหรือว่าซิตี้อะไรเงี้ยใช่ไหมครับเออแล้วผลโหวตก็ตกมาเป็นที่
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ ใช่ครับใช่ครับ
ยูไนเต็ด อืม
อ่าโลโก้
แล้ว ครับ
โลโก้เราก็ให้โหวต โหวตเอา อ่า วาดรูปส่งมาประกวดกันนะครับ
มีการประกวดด้วยประกวดออกแบบใช่ไหมครับออกแบบตัวโลโก้อ่า
ใช่ครับ อ่ามีรางวัลให้ด้วยนะครับ มีรางวัลให้ หนึ่งพัน บาท
ครับ
นะครับ ก็ทุกอย่างก็อยากให้คนมีส่วนร่วมนั่นแหละ
อืม
ทุกอย่างเราไม่ได้คิดเองทำเองหรอก
ครับแล้วเห็นเป็นเป็นรูปอะไรนะครับเป็นวัวกระทิงหรือเป็นอะไรครับ
ใช่ครับ เป็นวัวกระทิง
มีมีที่มาที่ไปไหมครับหรือมันมีความหมายยังไงไหมครับ
อ่า บ้านป่าเส้าเนี่ยเป็นเลี้ยงวัวเยอะ
อ๋อก็คือเลี้ยงวัวเลี้ยง
บ้านห้วยบงครับบ้านห้วยบงครับ
อยู่แล้วใช่ไหมครับอืม
ใช่ครับใช่เราก็ อ่า เอามาจากนั่น เอ๊ะ ที่แรกจะเป็นปลา มันก็ยังไงยังไงอยู่ อ่า มี เรามีบึง แต่มันก็ดูแล้วมันก็ดูไม่ดุดัน
อืม
นะครับ ดูไม่ดุดันถ้าวัวนะครับ วัวกระทิงเนี่ย
แต่วัวธรรมดาก็อาจจะธรรมดาไป
ใช่ครับ
ก็เลยใส่เป็นวัวกระทิงขึ้นมาอีกนิดนึงอืม
ใช่อา ทำให้ดูมันเข้มแข็งขึ้น
ครับ
ดุดันขึ้น
แข็งแรงขึงขังจริงจังเออก็เลยกลายเป็นวัวกระทิง
ครับ ครับ อา
สีแดงแล้วป่าเศร้ายูไนเต็ด
ใช่ ครับ
โลโก้ถือว่าสวยมาก
อืม ก็พอสมควร
<laughs> ป่าเศร้าต้องบอกว่าเป็นทีมน้องใหม่
ใช่ๆ
นะซึ่งซึ่งก่อตั้งเป็นทางการนะเนาะ
ใช่ครับ
อาจจะไม่ยังยังไม่ถึงปีด้วยซ้ำ
อ่าได้
ถูกไหมครับหรือว่า
หกเดือนครับ
หกเดือนใช่แต่ว่าโอเคละในพื้นที่อาจจะมีทีมที่เขาจัดส่งกันทั่วไปเตะบอลเดินสายกันอยู่แล้วแต่ว่าทำเป็น
ครับ ครับ ครับ
academy สำหรับเด็กๆมันเพิ่งได้ประมาณหกเดือน
ๆอา อ่า ประมาณยังไม่ถึงดีครับ ประมาณ ห้า เดือนกว่า
ครับก็ก็เป็นทีมถือว่าเป็นทีมน้องใหม่แต่ต้องบอกว่าโตเร็วมาก
ๆ โตไม่โตเรา เรา เราคิดว่า เราพยายามเอา เอาคนมามีส่วนร่วมเอาเอาทั้งผู้ปกครอง
อื ม
เอาคนในชุมชน
ครับ
ที่มาเห็น มาเห็นว่าเรามีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจที่จะทำเพื่อเด็กจริง
ครับ
ๆ ภาพมันออกมาก็เลยดูแล้ว ดูแล้วมันเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น
อืม
แล้วทุกแมตช์ที่เราไปแข่งเนี่ย เราจะมานั่งคุยกันว่าเราจะมาเพิ่มตรงไหน เติมตรงไหน อะไรขาดบกตกบกพร่องไป
ครับ
นะครับ
นักเตะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ กองเชียร์
ใช่ ใช่ครับ
ทีมงาน
อา
คือทุกอย่างดู ดู ดูแบบไปทีเป็นองคาพยพเลยเดินไปทีแบบเป็นเยอะมากเลยอะไรอย่างเงี้ยเออครับ
อา ๆ ๆครับก็ต้องดูแลกันหมดเลย <chuckles>
ครับผม อ่ะ คราวนี้มาถึงประเด็นตัวนายกก่อนเลยครับ
ครับ
คิดยังไงถึงกับถึงถึงมาทำฟุตบอลเด็ก
มองว่าเราอยากมีพื้นที่ให้ ให้เด็กและเยาวชนเนี่ยมีพื้นที่ได้ ได้ออกกำลังกายก่อน
ครับ
นะครับ กีฬา กีฬาที่เป็น เป็นสากลที่ ที่อาจจะเป็นสร้างอาชีพให้เด็กได้เนี่ย ก็ดูแล้วจะเป็นฟุตบอล
อืม
นะครับ เป็นฟุตบอลที่มันจะเล่นได้หลายคน แล้วก็ อ่า แล้วเด็กให้ความสนใจ
มันเหมือนเป็นกีฬาสากลแหละอย่างที่ง่ายเลย
ใช่ ใช่ครับ
โยนฟุตบอลลูกหนึ่งมีพื้นที่เด็กก็เล่นได้แล้วใช่ไหมครับเออ
อาใช่ ครับ
ก็เลยตั้งตั้งใจมาทำทีมฟุตบอล ซึ่งเอาตรงๆนะครับ อ่า ผู้นำชุมชนหรือว่านักการเมืองหลายๆคนก็ ก็ ก็ไม่ค่อยได้แตะเท่าไหร่ หรือว่าอาจจะมีแต่มีน้อย เออ
โอ้ มัน มันเป็นเรื่องยากนะครับทำทีมฟุตบอล
ครับ
ผมก็คิดว่าที่แรกมันน่ะง่ายนะครับ
เหมือนง่าย
มันง่าย แต่ทุก ทุก ทุก ตั้งแต่เริ่ม คือเราเริ่มจาก ศูนย์ นะ
ครับ
เริ่มจาก ศูนย์ เราก็ดู ดูว่ามัน ดูว่ามันแค่นี้ แต่ที่ไหนได้มันจะมี สอง สาม สี่ ห้า ไปเรื่อย
อืม
ที่ให้เราต้องแก้ไข ต้องให้เราต้องคิด
ครับ
ตลอดเวลาว่าเราจะทำไงให้มัน มันไปได้ แล้วมันไปจุดตามที่เรามุ่งหวังไว้
ครับ แล้ว แล้วการวางแผนนะครับ ผมเห็นมันมีสเต็ปเยอะเลย ตั้งแต่เกณฑ์คนหรือระดมคนไปเชียร์ลูกหลานตัวเอง
ครับ
เอ่อ มีเจ้าหน้าที่ที่แบบแบ่งหน้าที่กันทำเหมือนถ้าจะเป็นแบบเป็นสัดเป็นส่วนเลย อันนี้นายกมี
อา
มีการจัดการวางแผนอะไรยังไงครับ
โอ้ ท เยอะเลยครับ คนนี้ดูแลเด็ก คนนี้ดูแลในเรื่องอาหาร คนนี้ดูในเรื่องความพร้อมนะครับ
อืม
อ่า ในส่วนของ อ่า ทีม ทีมกองเชียร์เราไม่ต้องเตรียมอะไรมาก เพราะว่าตอนนี้เราเขาอยากไปอยู่แล้ว
เขาอยากไปอยู่แล้ว <laughs> เพราะเหมือนผลยิ่งผลงานเริ่มดีขึ้น
นะครับ
คนก็อยากไปเชียร์ลูกหลานตัวเองเออ
มันสนุกนะครับอารมณ์ของฟุตบอลเนี่ย อ่า รอบเข้ารอบรอง รอบตัดเชือก รอบชิงเนี่ย มัน <tsk> มันทุกอย่างมันตื่นเต้น
มันลุ้น มันสนุกใช่ไหมครับเออ
ใช่ครับมันสนุกนะครับ ก็เราก็เชิญชวน เราไปพูด อย่างผมเนี่ยไปพูดกับ อ่า ผู้นำชุมชน ไปพูดกับ สธ. บอก เออ ลองไปสิ แล้วมัน มันเป็นอีกมิติหนึ่ง เป็นอารมณ์หนึ่งที่ ที่ยังไม่เคยสัมผัส คือมัน
อืม
มันสนุก มันได้ผ่อนคลาย เหมือนผมดูแล้ว ผมไปเนี่ย ผมมองว่า เออ มัน มันเป็นการพักผ่อนนะ
เหมือนมันเหมือนไป
นะครับ
ไปสันทนาการตัวเอง ไปเจอเพื่อนเจอฝูง
ใช่ครับ
ไปเจอ
ใช่ไปดูเด็กเล่น
กองเชียร์ทีมอื่นด้วยอะไรใช่ไหม
ไปดูเด็กที่เรา ที่เราไปนั่งดูเขาซ้อมทุกวัน แล้วก็ไปลงแข่ง แพ้ก็ไม่เป็นไร
ครับ
นะครับ ชนะ ชนะก็เออเราก็ยิ้มน้อยๆว่าเออมันมีการพัฒนาที่ดีขึ้นนะครับจากเริ่มจากศูนย์จากเด็กไม่เป็นไรหัดแปบอลตอกแตกตอกแตกอยู่
อืม
สามสี่ เดือนอาจจะไอ้สิ่งเหล่านี้มันอยู่ที่เด็กตัวเด็กเองด้วย
ครับ
นะครับโค้ชจะสอนไงถ้าเด็กไม่เอามันก็ไม่ได้นะมันถ้ามันไม่เอาไม่มีเซนส์ในตัวเองเนี่ยในเรื่องของกีฬาเรามองว่าอ่าฟุตบอลมันเป็นศิลปะ
อืม
นะครับเป็นศิลปะ
ยังไงครับศิลปะในมุมในมุมมอง
อ่าเป็นศิลปะมุมมองว่าอ่าเด็กคนหนึ่งเนี่ยไปเล่นบอลอยู่ในสนามบางคนเล่นดูแล้วมันดูพลิ้วจังเลยดูดบอลลงพาบอลไปอย่างอิสระได้
เออ ดูผิวไหวน่าติดตาม
อ่าลบ ล็อกแล้วคนอื่นตามไม่ทันเนี่ยมันสวยงามและถึงได้ยิงประตูได้เนี่ย
ครับ อืม
ผมมองว่าเออคนนี้เก่งแล้วก็มันน่าชื่นชมเขากว่าเขาจะมาถึงวันนี้ได้เขาซ้อมหนักมาก
หมายถึงว่าสิ่งที่มันแสดงออกหน้าหน้าสนามกว่ามันจะพลิ้วกว่ามันจะลื่นไหลขนาดนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายถูกไหมครับ
ถ้าที่เราเห็นเนี่ย ใช่ครับ เหมือนนักมวยเราไปดูมวยต่อยเราดูในช่อง
เออ
มวยต่อยกว่าเขาจะต่อยเราดูแล้วต่อยยังไงก็ไม่ลงอย่างเงี้ยเขาซ้อมมาหนักมากเหมือนกัน
อืม
นะครับนักกีฬากว่าจะมาเป็นหนึ่งได้เนี่ยไม่ใช่ธรรมดาเราต้องให้กำลังใจและส่งเสริมเขาอาจจะของเรามีอยู่
ครับ
เจ็ดแปดสิบ คนเราอาจจะมีคนเดียวก็ได้ที่มัน
ที่ไปถึง
ไปถึงจุด
จุดสูงสุดอ่า
มุ่งหวังที่ของชีวิตเขาที่เขาชอบ
ครับ
นะครับ
ที่นายกพูดถึงงานศิลปะเมื่อกี้นั้นมันก็เหมือนกับว่ากว่าเขาจะวาดภาพสวยที่เราเห็นเนี่ย
อ่ะ
เขาต้องฝึกเสียผู้กันไปเท่าไหร่
โอ้
เสียเวลาในการจัดการไปเท่าไหร่ถูกไหมครับเพื่อเพื่อให้เห็นภาพเนาะ
ใช่ ใช่
แล้วก็อย่า
คุณจะมีพรสวรรค์อย่างเดียวไม่ได้คุณต้องมีความตั้งใจและมีความขยันมีความมุ่งมั่นนะครับถ้าถ้ามีพรสวรรค์ขี้เกียจมันก็ไม่ได้กำลังคุณก็ไม่ได้
ใช่ ครับ ครับ และที่สำคัญคืองานศิลปะมันลอกเลียนแบบกันไม่ได้
ใช่
มันเป็นเฉพาะตัว
เด็กเด็กแต่ละคนเล่นบอลคนละสไตล์กัน
เออ ครับ ต่อให้เป็นโค้ชคนเดียวกันครูคนเดียวกัน
ใช่
ถูกไหมครับ เราสอนแบบเนี้ยแต่เวลาที่มาแสดงลวดลายมันก็เหมือนงานศิลปะที่เขามันเป็นของเขา มันเป็นตัวเขา
อ่าแต่เราเราจะให้เขาปลูกฝังที่เราสอนน่ะให้เด็กได้ได้กล้าเล่น
อืมกล้า
ได้เล่นไปตามจินตนาการ
กล้าจินตนาการของเองเลยเป็นตัวของตัวเองเต็มที่เออ
ใช่ คุณจะล็อกซ้ายล็อกขวาแต่แต่สิ่งที่ที่เราเราเราปลูกฝังเขาคือหนึ่งคุณเล่นเต็มที่สองเล่นเป็นทีม
อืมเพราะมันเป็นกีฬาฟุตบอลมันเป็นกีฬาเป็นทีมอ่า
เราเราเก่งคนเดียวไม่ได้ เราเก่งคนเดียวไม่ได้ในสนามคุณจะลากเลื้อยไปถึงหน้าประตูคนเดียวไม่ได้นะครับมันมันต้องเล่นเป็นทีมมันต้องเล่นเป็นระบบ
ครับ ครับ
แต่ในจุดที่คุณครองบอลคุณจะยังไงมันก็เป็นสเต็ปของเขาเราต้องให้อิสระเขา
อ่ะถ้าย้อนไปถึงส่วนตัวตอนนี้ท่านนายกทำอะไรอยู่บ้างครับ ในมุมส่วนตัวของนั้นนายก
โอ้ก็ มีทำสวนบ้างครับทำสวนใช่ครับทำฟาร์มบ้างครับ
ทำสวนทำฟาร์มอ่า เห็นเห็นมีเลี้ยงควายด้วยมันคืออะไรยังไงครับควายสวยงาม
อ๋อ ควายสวยงามก็เป็นความชอบ
อืมส่วนตัว
นะครับความชอบครับ
ก็ทำทีมฟุตบอลก็ต้องควักส่วนตัวเยอะไหมครับ
โอ๊ย เยอะครับ เยอะ
<laughs> อันนี้คิดหนักเลยครับ
เยอะ แต่มัน เรา เรา มัน มันมีสเต็ปอยู่ว่า ถ้าทำแล้วต้องทำให้ดี
อืม
ถ้าทำไม่ดีไม่สุดมันก็ไม่เกิด
ครับ
นะครับ ไป ไปเหยาะ ๆ แหยะ ๆ มัน มันก็ไปไม่ได้
อืม
แล้วมันก็จะยุบลงไป
อืม
นะครับเราต้องทำให้สุด
ครับเพราะ เพราะคนทำทีมทุกคนน่าจะทราบดีครับว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วก็ส่วนตัวเนี่ย
อืม เยอะมาก
เยอะมาก
ครับ เยอะ
ยิ่งถ้าไม่มีไม่มีอะไรเป็นส่วนตัวไม่มีธุรกิจอะไรบางทีก็ลำบากเหมือนกัน
แต่แต่ด้วยความโชคดีเราก็พยายามคุยกับทีมสปอนเซอร์บ้างแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่
ครับ
แล้วก็คนรู้จักให้ช่วย ๆ กัน
แล้วท่านนายกเล่นบอลเองด้วยไหมครับ
ดู ก็เมื่อก่อนก็เล่นครับเดี๋ยวนี้เริ่ม
เคยเล่น
เจ็บ
อ๋อ
พอหยุดไปนานๆ ปุ๊บมันเจ็บ เจ็บขา
ครับถามได้ไหมครับตำแหน่งไหนครับที่นายกเล่น
ผม ผมเล่นเป็นปีกครับ
เป็นปีกแสดงว่ามีความเร็วพอสมควร
ปีก ก็พอประมาณนะ เป็นปีกกองหน้าได้หมดแล้วครับ
<laughs> อ๋อครับผมแอบเห็นลูกชาย
ครับ ครับ
เออผมผมจริงๆผมเป็นเป็นเป็นแฟน ในสื่อโซเชียลของของของท่านนายกด้วยเห็นบอกว่ามีลูกชายเอาไปไปเรียนไปยังไงครับไปเรียนอะคาเดมี่ด้วย
ครับ อ๋อเขาได้ทุน เขาได้ทุน
อ๋อได้ทุนครับ
ครับเขาได้ทุนอยู่ที่วชิราลัย
อืมของเชียงใหม่อ่าครับ
เชียงใหม่ครับ ก็เมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็เตะในนามของเชียงใหม่ เอฟ ซี เขาก็ได้แชมป์ สิบ อายุสิบหก
อืม
ปี
ครับ
นะครับ ที่เตะกับนานาชาติ
อันนี้ส่งไปเรียนโรงเรียนประจำ
ใช่ครับ
ท่านนายกหมายถึงว่าวางแผนไว้ยังไงครับตั้งใจให้เขาเป็นนักฟุตบอลหรือว่ายังไงครับ
อา จริง ๆ ไม่ได้วางอะไรเลยครับ เอาที่เขาชอบเลย
เขาอยากเป็นอยู่แล้วเขาอยากเล่น
เลยบอกลูกบอกลูกอย่างเดียวว่า ทำ ทำอะไรต้องทำให้ ให้สุด เพราะว่ากีฬาเนี่ยเขา เขาเอาแค่คนเดียว
อืม ครับหมายถึงว่าตัว
คุณคุณจะเป็นหนึ่งเนี่ยคุณ
คนที่เป็นตัวหนึ่งเป็นตัวจริงเนี่ยมันมีไม่กี่คนหรอก
ใช่ ใช่ครับ
เออ
มัน มัน มันอาชีพนักกีฬา คุณจะมาทางนี้อะ มันต้องสุด ต้องเก่งจริง มัน มันไม่ ไม่ทุ่มเท ไม่ ไม่สุดจริง มัน คนอื่นเขาก็มา วันนี้ถ้าคุณหยุดเดิน คนอื่นเขาก็เดินทันแล้ว
เดินแซง
ใช่ครับ มันก็เป็นอย่างงั้น เราก็ให้ ให้ ให้อิสระเขาเต็มที่ใน ในสิ่งที่เขาชอบ เขาอาจจะได้ดีก็ได้
ครับเกิด
เราไม่รู้ว่ามันจะไปจุดไหน
ครับ
แต่เราก็มองว่า จาก อย่างน้อยคุณรักกีฬา แต่คุณอย่าทิ้งเรื่องของการเรียน
อืม
มันต้องคู่กันไป เพราะว่าผมไปอ่านคอลัมน์ อ่า นักฟุตบอล <chuckles> มีเป็นแสน ก็เอาไม่กี่คนน่ะ แล้วแล้ว
อืม
แล้วลูกเราก็คงอยู่ในหนึ่ง หนึ่ง ในจำนวน หนึ่งแสน ใช่ไหมที่
อืม
ที่อยู่ในประเทศไทย ที่ ที่อยู่ตรงนู้นตรงนี้บ้างแล้วมันจะหลุดขึ้นไปจุดติดทีมชาติไหม
ครับ
อยู่ของสโมสรใดสโมสรหนึ่งไหมเนี่ย ก็ต้องรอดูเขา
อืม เพราะที่จริงแล้วผมก็แอบผมน่าจะอ่านของของของท่านนายกที่แชร์ไปนั่นแหละครับ
ครับ
ก็คือที่จริงแล้วอุตสาหกรรมฟุตบอลดูเหมือนจะใหญ่เนาะดูเหมือนจะใหญ่โต
ใช่ครับ
แต่พอสังเคราะห์มาจริงๆแล้วมันมีไม่กี่คนเอง ทีมชาตินี่หลักสิบ
อา
สโมสรนี่หลักร้อย
ก็ถึงบอกว่า
<laughs> อะไรเงี้ยมัน
บอกว่า
ถ้าเป็นนักเตะใช่ไหมครับ
บอกเขาบอกว่าเคยอ่านคอลัมน์หนึ่ง เขาบอกว่าเด็กไทยเนี่ย อายุรุ่นเล็กเนี่ยสู้เขาได้ทั่วโลก
เออ
แต่พอหลุด พอขึ้นไป พอโตขึ้นไป กลับสู้เขาไม่ได้
อืม
เพราะว่าอะไร เพราะเซนส์บอลมันสู้เขาไม่ได้ เราอาจจะผิดวิธีก็ได้ในการสอนนะครับ
อืม
นะ
เรื่องเรื่องจินตนาการ
ใช่
หลายๆอย่าง
ใช่ไปเจอ
ครับ
ไปเจอ อ่า ญี่ปุ่น ไปเจอเกาหลีใต้ ไปเจอพวกเนี้ย ส สู้ได้หมด ในรุ่นของ แปด ขวบ สิบ ขวบ
อืม
แต่พออายุมากไปสู้เขาไม่ได้
เยาวชนสักสิบแปดเนี่ยเริ่มเริ่มละ
เริ่มแล้วเพราะเราอาจจะขาดวินัย
เริ่มไม่ไหวแล้ว
อาจจะเรื่องของเซนส์บอลน่ะสำคัญนะครับ
อืม ครับ ลูกมีบ่นไหมครับซ้อมหนัก
เขาชอบ
เหนื่อย แต่เขาชอบ
ชอบมาก เขาก็ดูพัฒนาการ เขาก็เติบโตใน ในเส้นทางของเขา
อืม
ถ้าเขาจบมาหรือเขาประสบความสำเร็จ เราอาจจะไปให้เขาช่วยก็ได้นะครับในการสอนเด็ก
อืม
ในการเทรนเด็ก
ครับ อาจจะเป็น
เพื่อ สร้าง
ต้นแบบอาจจะเป็นไอดอลของเด็กที่นี่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับนั่นแหละ ประมาณนั้น เพราะว่ามันใน
เออ
ใน ในอุตรดิตถ์ ในตำบลเราก็มีไม่กี่คน
ครับก็ก็เป็นความใฝ่ฝันหนึ่งเนาะสำหรับลูกผู้ชายหรือคุณผู้ชายที่เล่นฟุตบอลหรืออะไรเงี้ยส่วนใหญ่แล้วต้องมีลูกผู้ชายมันก็แอบฝัน
ใช่
นิดนึง
ครับ
<laughs> อย่างผมก็มีตอนนี้แปดขวบอยู่
อา
ก็แอบแอบคิดอยู่เหมือนกันว่าถ้าถ้าเขาเป็นนักฟุตบอลแล้วเราได้ได้เห็นเขาเล่นได้เขาเติบโตอะไรเงี้ยมันก็คงมีความสุขในในสไตล์ของเราอะไรเงี้ย
ก็เหมือน
เออ
เหมือน เหมือนได้เห็นพัฒนาการของลูก
ครับ
เหมือนดูว่า เอ่อ เขา เขาแสดงงานศิลปะให้เราดูว่า
อืม
เออ เนี่ย อย่าง อย่างลูกผมเป็นโกลเนี่ย เออ เขาก็โดดไปลูกติดมือเลย
อืม
นะครับ โดดไปนี่เกาะลูกอยู่มับเงี้ย
หมายถึงก็ฝีมือก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน
ก็ ก็ใช้ได้อยู่
<laughs> ผมแอบเห็นอีกอันหนึ่งก็คือท่านนายกเล่นสื่อโซเชียลเยอะมาก
ผมคิดว่าอย่างงี้นะ ในโลกสมัยใหม่
ครับ
อ่า สิ่งที่จะเป็นการสื่อสาร สิ่งที่ใกล้ตัวที่สุดก็คือโลก Social เนี่ยแหละครับ นะครับ เรามองไปเนี่ย วันนี้มีตั้งเยอะแยะมากมาย เรา เราได้เห็นนะครับ เราก็อยากทำได้เหมือนเขา
อืม
นะครับ อย่างน้อยก็เป็นสื่อสารว่า เออ ผมได้ทำอะไรอยู่นะครับ แล้วก็เรียนรู้เอาจากใน
ครับ
ใน ใน ในข้อมูลข่าวสารต่าง ๆ ที่มันอยู่ในมือถือนั่นแหละ แล้วก็มาหัดทำ
เหมือนพยายามทำให้มันเกิดประโยชน์เพราะผมผมเห็นแล้วเอาตรงบางอย่างผมผมผมได้ประโยชน์จากสิ่งที่ท่านนายกแชร์มานะเพราะผมตามอ่านผมเออสิ่งที่นายกแชร์คือพยายามแชร์ในเรื่องดีๆ
ครับ ครับ
นะโดยเฉพาะถ้าเป็นเรื่องฟุตบอลอย่างเงี้ยการฝึกเบสิกหรือทัศนคติของที่ไหนเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันมันเป็นการแชร์เรื่องดีๆให้กัน
เราพยายาม พยายาม เราพยายามมอง ทุก ทุกคนมีมุมมองในการ ในการทำงานไม่เหมือนกัน
ครับ
อาจจะเอามา เอามา เอามาผสมผสานกันได้
อืม
นะครับ
คราวนี้พอเราย้อนมาถึงฟุตบอลเด็กที่เราจัดกัน
ครับ
นะบอลเด็กอุตรดิตถ์ที่เราจัดกันมาในประมาณห้าสนามแล้วเนาะกำลังจะหกสนามแล้วท่านนายกคิดเห็นยังไงบ้างครับสิ่งที่เราทำกันมาจนถึงวันนี้
อา เป็นอีกเวทีหนึ่งที่ให้เด็กได้ ได้เล่นเพราะว่ารุ่นรุ่นบอลเด็กในระดับเนี้ยมันไม่มี
ครับ อืม
นะครับถ้ามีก็เป็นพวกบอลเดินสายบอลอะไรที่ที่เขาไปแข่งแข่งกันพวกอะคาเดมี่พวกอะไรเงี้ยแต่ในในระดับชุมชนระดับพื้นๆธรรมดาทั่วไปเนี่ยค่อนข้างจะหาที่เล่นยาก
ครับ จริงๆมันก็เป็นเป้าหมายเราเนอะเราเราตั้งใจอย่างที่บอกแหละว่า หลายๆทีมหลายชุมชนอะฝึกเด็กมาสอนเด็กเล่นกันอะไรเงี้ยแต่มันไม่มีพื้นที่แสดงโชว์ผลงานอะ
ใช่
เออเราก็เลยตั้งใจว่าเฮ้ยงั้นเราเรามันลองจัดกันไหมอะไรเงี้ยแล้วก็กลายเป็นเป็นรายการเล็กๆที่เริ่มต้นมาที่จริงก็มีไม่กี่ทีมนะชวนป่าเสาชวนอะไรมาเตะอุ่นเครื่องกันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ่า ครับ
พอเตะไปเตะมามันเหมือนกับมันโตขึ้นโตขึ้นมีหลายคนเฮ้ยมันมีคนทำอะไรเงี้ย
มันก็ มันก็เราอยากให้ทุกทุกพื้นที่ทุกตำบลเนาะ
ครับ
ให้ความสำคัญกับกับไม่ว่าจะเป็นกีฬาชนิดไหนแต่ว่ามองว่าบอลน่ะฟุตบอลมันเป็นสากล
อืม
นะครับอยากให้ให้ทุกคนมองเห็นให้ความสำคัญกับเด็กในชุมชนที่อาจจะไม่ไม่มีเงินที่ต้องไปเรียนได้ก็มามีพื้นที่ในชุมชนในตำบลของตัวเองได้เล่น
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ลองดูอาจจะจะมีเมสซี่เกิดขึ้นภายในตำบลของตัวเองก็ได้ใช่ไหม
<laughs> เออใช่ก็เรียกอะไรนะช้างเผือกช้างเผือกอ่าได้อยู่ในชุมชนเล็กๆครับ
มัน ใช่มันมีมันมีมันมีได้ นะครับเราอาจจะยังไม่เห็นตอนนี้อาจจะอาจจะมีเกิดขึ้นได้ก็ได้
ก็ก็อันนี้อันนี้ไหนก็ไหนๆแล้วชวนคุยเลยครับเรื่องช้างเผือกก็คือว่าอ่าเป้าหมายของรายการที่เราแอบแอบคุยกันไว้คือว่าเราตั้งใจประมาณจะทำเหมือนเหมือนเหมือนเราคัดทีมชาติมาให้
อืม
สโมสรแต่ละสโมสรเนี่ยป่าเศร้าห้วยกั้งพิชัยท่าพญาเนี่ยเป็นเหมือนสโมสร
อืม
แล้วบางทีแล้วบางสโมสรเขาอาจจะไม่มีกำลังพอที่จะพาไปแข่งระดับที่ใหญ่กว่านี้สูงกว่านี้
อืม
เราก็เลยตั้งใจว่าเฮ้ยถ้าเราทำเป็นส่วนกลางล่ะประมาณเหมือนทีมชาติบอลเด็กอุดิตไว้แล้วก็ตัวไหนที่เก่งๆแต่ละสโมสรส่งมาร่วมกันแล้วก็ไปด้วยกันมันเหมือนเปิดโอกาสให้กับทีมที่บางคนอย่างที่บอกนายกบอกเมื่อกี้เด็กๆที่ไม่มีตังค์ไปเรียนอะคาเดมี่อ่ะอันนั้นเขามีโอกาสเขาไปแข่งอยู่แล้วแต่เด็กเหล่านี้มันไม่ค่อยมีโอกาสถ้าเราทำเป็นส่วนกลางไว้ให้ตรงกลางแล้วก็เหมือนเรียกมาตามรุ่นเลยสมมติรุ่นนี้สิบอ่าแปดขวบป่าเศร้าพร้อมเอามากินนอนเลยเหมือนเข้าเข้าค่ายแคมป์ทีมชาติ
อา อา อืม
แล้วก็ส่งแข่งกันอ่าจะเป็นในนามกลางหรือจะเป็นชื่ออะไรว่าไปเพื่อเพื่อให้มันเป็นเวทีที่มันมันไต่ระดับขึ้นไปอีกทีหนึ่งเพื่อเพื่อให้อย่างที่บอกแล้วครับเด็กคนไหนที่ติดก็เหมือนติดธงติดติดธงทีมชาติ
อืม ใช่
ไอ้คนไหนไม่ติดก็คุณก็ต้องพยายามส่วนไอ้คนที่ติดก็อย่าชะล่าใจเพราะว่าบางทีคุณอาจจะหลุดจากธงก็ได้คืออารมณ์บริบทของทีมชาติไทยเลยครับฟอร์มดีก็ไป
อืม
ฟอร์มไม่ดีแล้วก็กลับไปพัฒนาใหม่ไอ้คนที่ไม่เก่งก็ต้องพัฒนาขึ้นมาเพื่อให้มีโอกาสได้ติดไปแบบนี้มันเหมือนเปิดโอกาสให้กับให้กับเด็กๆในทีมเล็กๆที่เราทำกันมาแบบนี้ครับ
งั้นคือเป้าหมายเนาะเรื่องของอนาคตที่ที่ถ้ามันเกิดขึ้นมันก็ดีจะใช้ชื่ออะไรก็ว่าไปอีก step หนึ่งนะครับว่าจะคัดตัวเก่งๆของแต่ละทีมมารวมกันมาซ้อมในแต่ละตำแหน่ง
ใช่ครับ ครับ ครับ อ่า ครับ ครับ
นะครับอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ใช่ฝันแล้วครับมันใกล้
ใช่ครับ
ถ้าถ้าช่วยกันนะครับ
ใช่เพราะตอนนี้ผมมองว่ามันมีโอกาสแล้วล่ะแล้วมันเป็นโอกาสของเด็กด้วยที่มันจะได้มีโอกาสแบบนั้น
อืม ก็ตอนนี้เราเตรียมทำสนามสี่สนาม
อืม
นะครับสี่สนามเพื่อให้เด็ก แล้วก็เยาวชนน่ะมีพื้นที่ได้ได้ซ้อมได้เล่นกัน
ครับ
เพราะว่าสนามซ้อมทุกวันมันก็มันก็ใช้สองชั่วโมงอยู่แล้ว
อืม
วันหนึ่งเราก็ทำไมถึงต้องเป็นสี่สนามเมื่อเพื่อให้มีสนามได้พักบ้างนะครับ
อืม
เป็นหญ้าจริงสามสนามหญ้าเทียมหนึ่งสนาม
ครับ
ซึ่งก็ไม่ได้มีเงินมากมายหรอกครับแต่มันก็ค่อยๆทำนะครับ เราเป็นเทศบาลที่ไม่ได้มีมีเงินเยอะนะครับเราก็ซื้อวัสดุมาทำเองบ้าง คือวันนี้ถ้าเรามีความฝันเรามีความตั้งใจแล้วเราความพยายามเนี่ยค่อยๆทำเดี๋ยวมันก็อาจจะช้าหน่อยแต่มันก็ถึง
ฝากถึงหลาย ๆ พื้นที่เนาะที่ว่าอยากจะทำหรือว่าเห็นประเด็นเนี้ยมันมันอาจจะไม่ใช่แค่ฟุตบอลก็ได้นะ มันอาจจะเหมือนกีฬาอื่น หรือว่ากิจกรรมอื่นก็ได้ครับที่อยากจะทำแต่ว่าวิธีการเนาะผมว่าวิธีการสำคัญนะครับ แล้วก็ทัศนคติของผู้นำเนาะถ้าถ้าต้องการที่จะมาทำแบบนี้นะครับป่าเศร้ายูไนเต็ดก็พร้อมที่จะแลกเปลี่ยนพร้อมที่จะเป็นพี่เลี้ยงให้ด้วยซ้ำเนาะ
ก็ก็ยินดีนะครับ
ครับ
ยินดีให้ให้ให้แลกเปลี่ยน
ครับ
เนาะแลกเปลี่ยนเพราะอาจจะความคิดอาจจะไม่ตรงกันอาจจะเขาอาจจะดีกับผมก็ได้นะครับ
อ่าครับ
อาจจะแต่ว่าอยากให้มองทุกอย่างเป็นโอกาส
ครับ
ผมมองคิดบวกทุกอย่างนะครับมองมองทุกอย่างเป็นโอกาส
อืม
วันที่สิบหกเป็นเจ้าบ้านด้วยเป็นผู้จัดเองด้วย ก็ต้องเต็มที่และให้ดีที่สุดเนาะ
ครับอ่ะไหนๆก็ไหนๆพูดถึงประเด็นนี้แล้วครับ เชิญชวนเลยครับ
ครับวันที่สิบหกนะครับที่สิบหกธันวาสิบหก
<laughs> ครับ
สิบเจ็ดก็เชิญชวนนะครับ เราป่าเศร้าเป็นเจ้าภาพในการจัดบอลเด็กนะครับ ก็เป็นโอกาสดีของบอลเด็กนะครับ
ขอขอบคุณท่านนายกวินัยนะครับ ของป่าเศร้ายูไนเต็ดที่มาแลกเปลี่ยนข้อมูลกันในฟุตบอลเด็กสตอรี่นะครับ อี พี สี่ เนาะก็เป็นรายการที่อย่างที่บอกครับ เราต้องการที่จะให้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน แล้วก็อยากเห็นทีมชุมชนหลาย ๆ ชุมชน หรือว่าอบตเทศบาลนะครับ ได้มีมีฟุตบอลแบบนี้อยากเห็นแบบนี้เยอะๆลงในบ้านเรานะครับ ก็หวังว่า รายการนี้จะเป็นรายการที่ทำให้ทุกคนได้เปิดมุมมองใหม่ๆนะครับ แล้วก็หลาย ๆ มิติที่อาจจะเหมือนกันหรือคล้ายกันหรือไม่เหมือนกันเลยนะครับ ได้แลกเปลี่ยนหลาย ๆ อย่างด้วยกันนะครับ ก็เดี๋ยว อี พี ต่อไปจะเป็นที่ไหนยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามอีกทีครับกับบอลเด็กสตอรี่ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ